แม้ว่ามันขึ้นมีปะปนกันมันจะขึ้นเป็นดงดงดงของไผ่คายก็คือไผ่คาย ดงข้าวหลามกาบแดงก็ข้าวหลามนี่ลองสาดไปดู มันจะขึ้นเป็นไม่เหมือน พาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้เราอยู่ที่ตำบลบ้านตึกอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยเรามาดูในป่าครับ มาดูไผ่ข้าวหลามกาบแดงว่ามันขึ้นอย่างไร ทีนี้มาดูตรงนี้ปรากฏว่ามันเจอสองสายพันธุ์ที่มันขึ้นปนกันมา
สองสายพันธุ์
ระหว่างไผ่คายหรือไผ่ไร่ อันนี้เดียวกันนะกาบอีกอันกาบแดง ทีนี้จะถามคำถามคนในพื้นที่ลุงอุทัยว่ามันต่างกันยังไง ระหว่างไผ่คายกับกาบแดง
ไผ่คายกับกาบแดงกาบแดงมันคนละอย่าง
ไม่เหมือนกัน
มันบ่เหมือนกันมันไอ้ข้าวหลามกาบแดงของเรา มันจะไม่มีกิ่งอย่างนี้
อันนี้คือไผ่อะไรที่อยู่ในมือ
คล้าย
อันนี้ไผ่คาย
ไผ่คายหรือบางคนเรียกไผ่ไร่นะ
ไผ่ไร่ไผ่ไร่ไผ่คายนั่นแหละ
ไผ่ไร่ไผ่คายอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อันนี้มันแตกกิ่ง
แตกกิ่ง
แล้วถ้าเกิดมันยังไม่มีแตกกิ่งเราดูยังไง เช่นอ่อนๆอย่างเงี้ยในอ่อนๆยังไม่มีกิ่งเราดูยังไง
ดูแบบน่ะ
ดูใบดูนั่นมันเนี่ย
ลำใบมันไม่เหมือนกัน
ใบมันบ่เหมือนกัน
ลำ
ใบมันเป็นยังไงที่มันไม่เหมือนกันส่วนไหน อันนี้ผมรู้อันที่หนึ่งไอตัวไผ่คายมีง่าม
มีง่าม
มีง่ามนะครับ ไผ่กาบแดงไม่มีง่าม
ไผ่กาบแดงมันมีง่าม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกพันธุ์ไปซึ่งมันขึ้นปนกันเนี่ยชัวร์ 100% ไม่ใช่เอากาบแดง แต่ปรากฏว่าเอาไผ่คายไปส่งให้ลูกค้าอย่างนี้ตายนะตายนะ เสียชื่อตายเลยนะ
เสียชื่อ
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันนะครับ
ไม่เหมือนบ่เหมือน
อันที่หนึ่งมีง่ามไผ่คายต่อมาอะไรครับที่มันต่างกันใบเหรอ
ใบ
ใบดูยังไง
ก็ดู
ใบดูยังไงลองดูบอกให้ฟังหน่อยกาบแดง
ใบมันใหญ่ใบมันใหญ่
ใบมันจะ
จะใบแหลมค่ะเนี่ย
แหลมแล้วก็ใบใหญ่กว่า
ใบใหญ่
ไผ่อะไรใบแหลมใบใหญ่
กับคาย
ไผ่คายจะใบใหญ่ ไผ่ข้าวหลามจะออกใบแหลม
ใบเล็ก
ใบเล็กเหมือน
ใบเล็ก
อ๋อไผ่คายใบใหญ่กว่าข้าวหลามจะใบแหลมเล็กนะ
จ้า
แหม นู่น
นี่คายอันนี้ ใบ
ดูใบ
นี่คือไผ่คายนะ
จ้า
ขอตัดมาหน่อย
ข้าวหลาม
นี่คือไผ่คายโอ้นี่ไผ่คายครับใบดูใบเขานี่
ใบไม่เหมือนกัน
นี่เขาจะดูใบด้วยแล้วข้าวหลามล่ะครับขอดูใบข้าวหลามก่อน เมื่อกี้เดี๋ยวย้อนไปทิ้งที่เขาบอกว่ามันมีแง่งมีง่ามนี่คือคายนะครับไผ่คายหรือไผ่ไร่นะมันมีแง่งมีง่ามและใบใหญ่ ส่วนข้าวหลามกาบแดง มันเป็นยังไงไปดูกัน นี่
นี่
มันจะฝอยเล็กกว่าระวังอ้าวเราเทียบกันนะครับนี่คือไผ่คายในมือลุงกลมนะเฉือนมา เพราะฉะนั้น นี่ลองดูนะครับเขาดูในพื้นที่เขารู้แต่เราอะเราระวังมากๆกลัวคือมันปนกันไงเราจะต้องรู้ใบไม่เหมือนกัน ลำต้นไม่เหมือนกันแล้วมีกิ่งมีก้านไผ่คายมีกิ่งมีก้านใบใหญ่เกาหลามกาบแดงใบเล็กแล้วไม่มีกิ่ง นะไผ่คายจะมีอีกเรื่องนึงคืออะไรนะ
มันตัน
มันตัน
มันตัน แต่ไผ่กาบแดงมันมีรู
มีรู
เออ ลองดูที่
นั่นนะ
ลองตัดดู เวลาพันมัน ข้างบนขึ้นมาหน่อยดิ เวลาเราทำพันน่ะ เออ นั่นแหละ ดูทีมันมีรูเลย เออ ใช่ ลองคุณลองดูถ่ายลงไป
เดี๋ยวถ่ายอันนี้
เออ
ผ่าลงไป แต่ชอบไผ่ไร่จังเลยอะ
ไผ่ไร่ไผ่คาย ตันดี เอาไปทำเป็นข้างล่าง นี่เห็นไหมมันจะตันอย่างนี้ครับ
แล้วพอดูไผ่ข้าวหลาม
เออ แต่ไผ่ข้าวหลามลักษณะนี่มีรูเห็นไหมน่ะ
ไผ่ข้าวหลามมันจะมีรู
ไม่ผิดเด็ดขาด
ไม่ผิด
เออ เรากลัว เรากลัว เราคิดไปก่อนนะครับนี่คือความแตกต่างทางผู้ผลิตต้นพันธุ์ส่งไปเนี่ย แม้ว่ามันขึ้นมีปะปนกัน มันจะขึ้นเป็นดงดง ดงของไผ่คายก็คือไผ่คาย ดงข้าวหลามกาบแดงก็ข้าวหลามนี่ลองสาดไปดู มันจะขึ้นเป็นไม่เหมือนกันนะครับ ดูในจังหวะของมัน แต่เขาเลือกมาแล้วเขาเป็นแล้วนะครับโอเคนะครับ นี่คือความแตกต่างระหว่างไผ่คาย หรือบางทีวงเล็บหน่อยก็ได้ไผ่ไร่กับข้าวหลามกาบแดงครับ
ต่อ
ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ